สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Raksina ชัยประสงค์ค่ะ รหัสนักศึกษา 6610210338 ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องการออกแบบระบบตรวจจับการนอนดู TikTok จนหลับ โดยใช้เซ็นเซอร์มือถือและ AI เพื่อแจ้งเตือนสุขภาพสายตาค่ะ โดยที่ทุกวันนี้นะคะ โทรศัพท์มือถือก็กลายเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลาไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมหรือว่าเล่น TikTok จนเผลอหลับไป โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราในระยะยาวได้ ซึ่งหัวข้อที่จะพูดในวันนี้นะคะก็คือระบบตรวจจับเซ็นเซอร์มือถือและ AI ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่นำเซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์วัดการเคลื่อนไหว เซ็นเซอร์เกี่ยวกับการจับความใกล้ หรือว่าไมโครโฟน มาทำงานร่วมกับ AI นะคะแบบเรียลไทม์ซึ่งจะช่วยตรวจจับและวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ใช้ได้ค่ะ โดยที่หลักการการทำงานของ AI นะคะ เซ็นเซอร์เหล่านี้นะคะก็จะคอยตรวจจับการเคลื่อนไหวของมือถือ หรือว่าตำแหน่งของการถือ หรือแม้แต่กระทั่งการกระพริบตาของเรานะคะ จากนั้น AI ก็จะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ด้วยระบบอัลกอริทึมการเรียนรู้เชิงลึก ซึ่งจะบอกได้ว่าผู้ใช้เนี่ยกำลังพักผ่อนเผลอหลับ หรือว่ามีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพสายตาหรือเปล่าค่ะ ผลลัพธ์ที่เราจะได้นะคะคือระบบก็จะสามารถแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้ได้อย่างทันที คือถ้าเกิดว่าเราเผลอหลับไปในขณะเล่น TikTok นะคะระบบก็อาจจะมีการแจ้งเตือน หรือว่าอาจจะปิดหน้าจอของโทรศัพท์โดยอัตโนมัติ เพื่อป้องกันผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราในระยะยาวได้ อาจจะป้องกันผลเสียที่เกิดกับดวงตาของเราได้ค่ะ ดังนั้นเทคโนโลยีนะคะไม่เพียงแต่จะสะท้อนให้เห็นว่า AI เนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเรามากแค่ไหน แต่ว่าก็ยังเป็นเครื่องมือที่จะช่วยในการดูแลสุขภาพของเราได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวกราทองฉิมรหัสนักศึกษา 6610210016 ค่ะ เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของระบบตรวจจับเซ็นเซอร์มือถือและ AI นะคะ เซ็นเซอร์มือถือได้แก่ Proximity Sensor Accelerometer Gyroscope นะคะ กล้องและไมโครโฟนที่เก็บข้อมูลพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมรอบตัวค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะคะ โดยเฉพาะ Machine Learning Deep Learning เช่น Convolutional Neural Network นะคะ หรือ CNN นะคะ ในการวิเคราะห์ภาพใบหน้าและรูปแบบการเคลื่อนไหว เพื่อแยกแยะพฤติกรรมการนอนหลับและลักษณะการนอนหลับแบบผิดปกติค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นระบบประมวลผลค่ะ และวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์บนมือถือนะคะ ซึ่งใช้เทคนิค Sensor Fusion ค่ะ ก็คือรวมข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์นะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์แม่นยำขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโมเดล AI ที่รับการ train ข้อมูล ด้วยข้อมูลภาพและพฤติกรรมการนอนหลับ เพื่อคาดการณ์และส่งแจ้งเตือนผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อผลกระทบและประโยชน์ของระบบตรวจจับเซ็นเซอร์มือถือและ AI ต่อสุขภาพค่ะ 1 นะคะช่วยให้ผู้ใช้รับรู้ตนเองว่ามีพฤติกรรมการนอนดูมือถือจนหลับ ซึ่งอาจส่งผลให้สายตาเมื่อยล้าและเสี่ยงต่อปัญหาสายตาอื่นๆค่ะ 2. สามารถแจ้งเตือนเพื่อหยุดการใช้งาน ลดเวลาที่ตาและสมองต้องทำงานหนัก ป้องกันสภาวะสายตาล้า และปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้มือถืออย่างไม่เหมาะสม 3. ส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพที่ดี เช่น การพักสายตา การนอนหลับที่มีคุณภาพ 4. ช่วยติดตามและวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้มือถือ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงวิถีชีวิตและความเสี่ยงโรคตาเรื้อรัง เช่น ตาแห้ง หรืออาการตาล้า 5. สามารถใช้ในการวิเคราะห์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอุปกรณ์มือถือ และพัฒนาเทคโนโลยี AI ให้ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นในอนาคตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภารัตน์ วรรณกริม รหัสนักศึกษา 66102103-2 ค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ มือถือกับ AI ช่วยตรวจจับพฤติกรรมการใช้งานค่ะ เช่นการที่เราเนี่ยเล่น TikTok จนเผลอหลับไป ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดระยะการเคลื่อนไหวของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยนอนหลับอยู่ไหม แล้วก็จะนำเซ็นเซอร์นี้เนี่ยจะนำผลไปวิเคราะห์เพื่อปรับพฤติกรรมการนอนของเราค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแอปสุขภาพ เช่นแอป Fitbit แอป Google Fit ที่จะแนะนำแล้วก็แจ้งเตือนเวลานอนที่เหมาะสมสำหรับเราด้วยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ AI ยังช่วยตรวจจับการใช้มือถือในพื้นที่เสี่ยงด้วยค่ะ เช่นในขณะที่เราขับรถ แล้วก็ AI ยังช่วยตรวจจับสัญญาณชีพของเราด้วยว่ามีอาการผิดปกติไหม ทั้งสองตัวอย่างนี้ก็ได้เป็นผลข้อสรุปแล้วว่ามือถือและ AI เนี่ยไม่ใช่ได้แค่เตือน แต่ยังช่วยให้เราใช้อย่างเหมาะสมและใช้ได้อย่างปลอดภัย และก็มีประโยชน์ต่อเรามากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ